สวัสดีครับ สบายดีครับ โว้วโว้ว บรรยากาศ รอบๆนี่มันช่าง ทำให้เรามีกำลังใจในการเดินต่อครับ ผมว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากกว่านี้ครับ นอกจากมีความสุข มีครอบครัวที่โอเค โอ้ ดูข้างหลังครับ บอลลูนสองลูก กำลังขึ้น นี่ดูสิ ดูสิ บอลลูน บอลลูน ฮ่า สดชื่น สดชื่น สดชื่นครับ ไปครับ <coughs>